สวัสดีครับผมโอ๊ตธนทรครับ
สวัสดีครับผมชัยยศ จิวางกูรครับผม
ครับก็กลับมาพบกับรายการ KSS to the Moon by Krungsri The Coach กันเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลาประมาณ 2 ทุ่มครึ่งเช่นนี้นะครับอยู่กับผมกับอาจารย์กัสเช่นเดิม
ครับผม ครับผม
กลับมาประจำการแล้ว
ครับผม
หลังจากสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็เป็นเหมือนตอนพิเศษ EP พิเศษอะไรกัน
เป็น EP พิเศษไป
อันนั้นเราไปแตะเรื่องของโปรแกรมตัว Stock AI ซึ่งต้องบอกว่าก็มีประโยชน์มากๆเหมือนกันนี่ครับ
ครับ โหน่าสนใจมากๆนะ
ยังไงก็ไปย้อนดูได้
เพราะว่า มันมาแน่ๆนะเรื่องของ AI เข้ามาช่วยเหลือเรื่องความสะดวกสบายในการเทรดเนี่ยมันมาแน่
ใช่ มันจะคัดกรองมันจะโหคิดต่อยอดให้กับเราได้แล้วก็ช่วยเราประหยัดเวลาประหยัดแรงในการมาคัดกรองหุ้นอะไรต่างๆให้ได้นะครับ
อ่า ถูกต้อง ใช่ ใช่
ก็ลองไปใช้งานดูแล้วก็อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย ไปดูย้อนหลังได้
ครับ
นะครับแล้วก็ส่วนในสัปดาห์นี้นะครับก็เช่นเคยเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องภาพตลาดก่อนแล้วกันโอ้โหต้องบอกว่า
ครับ โอเค ต้อง
มันออกซึมซึมมืดมืดมนมนยังไงไม่รู้นะพี่
<laughs> มัน ใช่มันก็คงจะประมาณว่าเราย้อนนิดนึงนะในเรื่องของการตั้งแต่ตั้งรัฐบาลมานะจัดตั้งรัฐบาลมาทุกคนก็คาดหวังนะว่าเดี๋ยวมีนโยบายปุ๊บนู่นนี่นั่นเดี๋ยวโฟฝรั่งจะเข้า
ครับ อืม ครับ อืม อืม ใช่
ปรากฏเข้าไหม
ไม่เข้า
ไม่เข้า
โอ้โห
<laughs> อันนี้
ขายอยู่ทุกวันเลย
ใช่ก็ปรากฏว่าคือช่วงก่อนนั้น
ครับ
กองทุนก็ซื้อขึ้นมาเขาก็คาดหวังว่าเดี๋ยวนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจมาเนี่ยเดี๋ยวโฟฝรั่งจะต้องมาช่วยกันต่อขึ้นไป
อืม อืม ใช่
ปรากฏว่าไม่ใช่เลยนะเขารู้สึกไม่ตื่นเต้นกับนโยบายอะไร
อืมใช่ อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าหุ้นมันก็ค่อยๆซึมลงซึมลงไม่มีปัจจัยใหม่ด้วยแล้วพอสัปดาห์นี้มีเรื่องของการตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐ
ครับ อืม ครับ
CPI ด้วย
อืมใช่
มันก็เลยทำให้เหมือนแบบรีรอจะเอายังไงพอประกาศออกมาก็
อืม อืม
ขึ้นนิดนึง
อืมครับ
พอขึ้นนิดนึงปุ๊บเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรื่องเฟดต่อ
อืม
มันเลยนั่นแหละมันก็เลยทำให้
มันเลยขาดตอนไปหน่อย
มันเหมือนแบบ
ส่วนใหญ่ก็เป็นแบบ wait and see กันไปมันก็เลยดูซึมๆ
ถูกต้องใช่ ใช่มันก็เลยทำให้ตลาดเป็นแบบนี้นะก็คือขึ้นก็
ช่วงนี้อาจจะอืม อืม
ขึ้นได้แต่ว่าก็ขึ้นวอลุ่มก็ไม่ค่อยมี
อืม สักพักก็อาจจะเหี่ยวลงมาอีก <laughs> ต้องใช้คำว่าเหี่ยวเลย
<laughs> แต่พอลง
<laughs> ครับ
ลงก็ยังไม่ได้หลุดเขาเรียกอะไรตัวขาขึ้นเขานะบริเวณ 1530มันก็จะเป็นภาพเป็นแบบนี้แหละคือยึกยึกยักยักเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเนี่ยแต่ว่าต้องบอกว่าถ้าช่วงนี้เนี่ยมันก็จะเหมาะกับ
อืม อืม ครับ อืม อืม
selective นะ
อืมอืม
คือเหมือนว่า
ครับ
หุ้นไม่ใช่ถึงกับเล่นไม่ได้
ครับ
มีหุ้นให้เล่นแต่ว่าเราจะต้องเลือกหุ้นให้เป็น
อืม อืมครับ
ซึ่งถ้ามีเครื่องมือมาช่วยเรามันก็แน่นอนแหละมันก็จะทำให้เราเลือกหุ้นได้ง่ายขึ้น
อืม ใช่ครับก็จะเป็นการโฟกัสแบบรายตัวเลยแล้วก็ตัวที่อาจจะมี
นะฮะ ถูกต้อง
Story หรือ Growth Outlook เนี่ย support ด้วยนะครับซึ่งจริงๆเราก็แชร์กันมา
ใช่ ใช่ครับ
ในสัปดาห์ก่อนๆบ้างเหมือนกันเนาะโอ้โหอย่าง
ถูกต้องถูกต้อง
NYT นี่ต้องตบมือให้อาจารย์กัดเลย
อา โอ้โฮไม่ขนาดนั้นนะเพราะว่ามันเป็น
แหม
paper พื้นฐานของเราอยู่แล้วนะครับคือเขาแนะนำมาอยู่แล้วทีนี้ผมก็มาจับตัวภาพสัญญาณเทคนิคเพิ่มเติมมันถึงรอบหรือยังอะไรเงี้ยก็พอดีว่ามันได้จังหวะ
นะครับ อืม ใช่ อืม อืม ครับ
วิ่งขึ้นมาประมาณสัก10%จากที่เราแนะนำไป
อืม
นะครับก็ถือว่าโอเค
ครับ ก็สร้างผลตอบแทนกันได้กันไป
ใช่ๆ
นะครับอ่ะยังไงลองติดตามสัปดาห์นี้ว่าเราจะมีการคัดกรองหุ้นอย่างไรแล้วก็ได้ตัวหุ้นตัวไหน
ใช่ก็ถือว่า
นะครับ
ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้เป็นอีกสัปดาห์หนึ่งที่น่าสนใจมากๆเดี๋ยวให้โอ๊ตแนะนำเร็วนะฮะ
อืม ครับ โอเค ได้นะครับอ่ะโอเควันนี้เราก็ยังอยู่กับการ educate การใช้งานแอปพลิเคชันที่ชื่อว่ากรุงศรี Stock Expert นะครับอ่ะเรามาต่อกันนะครับแล้วก็แน่นอนครับฟีเจอร์สำคัญของแอปพลิเคชันนี้ก็คือเรื่องของการสแกนหุ้น
ครับ อา
การคัดกรองหุ้นอำนวยความสะดวกให้กับเรากำหนด Universe ให้มัน แคบลงแล้วก็ไปทำการบ้านต่อไปเลือกลงทุนกันได้
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องครับ
นะครับ โอเคอ่ะนะครับอันนี้เอาหน้าจอขึ้นมานะครับ
อา
ก็จะเป็นหน้าจอเดิมเลยเข้ามาล็อกอินเข้ามาครั้งแรกนะครับก็จะเป็นหน้าจอนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็
อา เข้ามา
เข้าในเมนูของการสแกนเนี่ยก็เลือกไปที่
ครับ
ขีด3ขีดด้านบนตัวนี้นะครับก็กดเข้าไปหรือคลิกเข้าไปนะครับเสร็จแล้ววันนี้เราจะเป็นการ
อา
mix สูตร
อืม
นะครับก็ผสมสูตรกันเนี่ยก็ต้องมาเลือกที่เมนูที่ชื่อว่า Radar Builder นั่นเองนะครับก็กดเลือกเข้าไป
Builder
นะครับเสร็จแล้วอย่าเพิ่งงงนะครับเห็นหน้าว่างๆอันเนี้ยให้เราคลิกไปที่ เมนูที่ชื่อว่า Add a new radar ตัวนี้นะครับเราก็กดเข้าไปได้เลย
ครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย criteria หรือเงื่อนไขแรกที่เราจะเลือกเนี่ย
ครับ
เนื่องด้วยก็ เพิ่งผ่านพวกผลประกอบการประกาศผลประกอบการประกาศ
อืม
earning กันไปเมื่อเดือนที่แล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีพวก ratio ต่างๆที่มันจะปรับเปลี่ยนไปอะไรพวกนี้ทีเนี้ยเราจะมากรองแหละว่า
อา ใช่
ratio ต่างๆอะไรที่มันมีนัยยะสำคัญแล้วก็ หุ้นตัวนั้นๆเนี่ยมันทำได้ดีกว่าค่าเฉลี่ยในอุตสาหกรรมเขา
โอเคง่ายๆคือเราอยากได้หุ้นดีนั่นเอง
ใช่
แล้วแต่ว่าดีดีกว่าอุตสาหกรรมของเขาอา
ใช่ แล้วก็จะดีในแง่มุมไหนบ้างเดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกัน
อาใช่ครับ
โอเคอ่ะทีนี้ เริ่มต้นเลยนะครับเราก็ เลื่อนไปเนี่ยครับเอานิ้วไปเลื่อนไปในสูตร
ครับผม
ที่ชื่อว่า อันนี้เดี๋ยวเลื่อนเยอะนิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็มีทั้ง fundamental technical เนี่ยครับเราก็เลื่อนไปนิดหนึ่งนะครับ
ใช่
นี่นะครับจน
อานี้นะครับ
ให้เห็นเมนูที่ชื่อว่า better than average radar
อา
ตัวนี้จะเป็นคัดกรองในเรื่อง financial ratio ต่างๆที่มันดีกว่าค่าอุตสาหกรรม
ครับผม
นะครับเราก็กดเลือกเข้าไปครับ เสร็จแล้วก็จะมี4สูตรให้เราเลือกนะครับ
อา
ทีเนี้ยเราจะมาโฟกัสอะไรบ้าง เราจะมาโฟกัสเรื่องของ net profit margin
Net profit ครับ
above average นั่นก็คือต้องทำได้เหนือกว่าค่าเฉลี่ย
ครับ ครับ ก็ คือตัว
net profit margin
net profit margin นั่นแหละนะฮะกำไรสุทธินะฮะ margin ตัวกำไรสุทธิ ตัวอัตรากำไรสุทธิ
ใช่ อัตรากำไรสุทธิที่ทำได้ดีกว่าค่าเฉลี่ย
นะฮะ
อันนี้มันสะท้อนถึง
อ่า
ความสามารถในการแข่งขันของบริษัทนั้นๆด้วยอาจจะ
ถูกต้องถูกต้อง
ควบคุมต้นทุนได้ดีกว่านะครับ มีการปรับราคาสินค้าและผู้บริโภคยอมซื้อ มันก็เลยทำให้ตัว margin
ใช่ market share เพิ่มขึ้นอะไรพวกนี้
ควบคุมค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยได้ดีขึ้น
ครับ
ตัวพวกนี้เราก็จะมาคัดกรองกันว่า ตัวหุ้นตัวนั้นๆเนี่ยต้องทำได้ดีกว่าค่าเฉลี่ยของเขา
ครับ
สมมติว่าอยู่ใน อุตสาหกรรมค้าปลีก commerce
อา ครับผม
ปกติ net profit margin อาจจะอยู่แค่ประมาณ 5% ถึง 3% เพราะพวกนี้แบบซื้อมาขายไปไง margin มันอาจจะไม่ได้เยอะนะครับ
ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น ส่วนใหญ่มันจะแคบ
แต่ถ้าตัวเนี้ยมันทำได้ถึง 7% 8% เนี่ย
ๆโอ้โฮดีนะ
เราต้องแบบเข้าไปโฟกัสแล้วนะ
ใช่
ว่ามันมีอะไรที่มันดีขึ้นมานั่นเองนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวแรกที่เราจะเลือกเงื่อนไขแรกก็คือ net profit margin above average เนี่ยนะครับเราก็กดเลือกเข้าไปนะครับเสร็จแล้วก็กรอง
โอเค คลิกเข้าไป โอ้โฮ 300กว่าตัวนักลงทุนบอกไม่ไหวนะไม่ไหวนะ
โหเยอะเหลือเกิน <laughs> มันเยอะไป
<laughs>
เพราะนั้นเราก็จะกรองเพิ่มอีก criteria หนึ่งนะครับก็คือตัว
อะฮะ
ROE นั่นเอง
ครับผม
เหมือนกันเลยครับ ROE เนี่ย ต้องมีค่าเฉลี่ยที่เหนือกว่าหรือสูงกว่าในกลุ่มอุตสาหกรรมเขาด้วย
โอเค
Return on Equity นั่นเองนะครับตัวนี้ก็สำคัญอย่างที่เราอธิบายไปใน EP ก่อนๆเนาะว่า
ครับ
ROE เนี่ย ก็เป็นตัวสะท้อน ภาพของการทำธุรกิจที่ดีอย่างหนึ่งนะครับเป็นการสร้าง
ก็คือง่ายๆคือตัวกำไรของเขาเนี่ยนะครับมัน
ครับ
ถ้าเทียบจากในเรื่องของตัว
อืม
Equity เขาเนี่ยเขาทำได้ดีมากๆมันคือ
อืม ใช่ อืม
สัดส่วนกำไรอะจาก
อืม
Equity ที่คุณมีอยู่
อ่า
คุณจะทำกำไรจาก Equity ที่คุณมีอยู่เนี่ย
ใช่ อืม
ได้เท่าไร
equity เรียกอย่างคือเหมือนฐานทุนนั่นแหละในส่วนของทุน
ตัวทุนน่ะทุนจดทะเบียนอะ
ใช่
ง่ายๆ
เราคิดง่ายๆสมมติเราเป็นนักลงทุนเนี่ยเราใช้ทุนอยู่100
100
แล้วมันให้กำไรมาเท่าไหร่
ใช่ก็ยิ่งเยอะก็ยิ่งดี
ถ้าให้กำไร ยิ่งเยอะยิ่งดี
ถูกต้อง
ตัวไหนที่ให้กำไรแบบโอ้โหหลักแค่หลักหน่วยอย่างเงี้ย
ครับ
3% 5% มันก็
แบบนั้นก็จะแบบ
ดู
same ๆนะไม่ได้ตื่นเต้นอะไรนะ
ใช่ แต่ตัวไหนที่ให้ระดับแบบโอ้โห 15% 20% เนี่ยอันนี้ก็
ใช่
รีบเข้าไปดูแล้ว
ใช่
นะครับแต่ตัวพวกนี้ที่เรากรองมาก็คือดีกว่าค่าเฉลี่ยในอุตสาหกรรมของเขา
ครับ ในอุตสาหกรรมเขา
นะครับ อ่ะแต่ก็ยังเยอะอยู่ดีนะพี่กัสเลือกมาแล้วเนี่ย
โอ้โฮก็เกือบ 300เหมือนกันนะ
โอ้โห
<chuckles>
281เลยนะครับ อ่ะทีนี้เรามีเขาเรียกว่าตัวเลือกสำคัญที่จะมาคัดกรอง
อา ถูกต้อง
ภาพ เขาเรียกว่า support กับ story นะตอนนี้ด้วย
ครับ
นะครับนั่นก็คือเราจะไปกรองจาก เขาเรียกว่าสิ่งที่ฝ่ายวิเคราะห์ฝ่าย research ของเราเนี่ย
อ่า
มีการ recommend หุ้นเอาไว้ด้วย
ครับ อ่า
เราจะไปกรองเพิ่มอีกทีหนึ่งว่าไอ้พวกที่
ครับ
net profit margin ที่มันเหนือดีกว่าในกลุ่มอุตสาหกรรม ROE ดีกว่าในกลุ่มอุตสาหกรรม
อืม ครับ
และฝ่ายวิเคราะห์เราเนี่ยกำลังเขาเรียกว่า
ให้ความสนใจอยู่
ให้ความสนใจให้คำแนะนำอยู่นะตอนนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ
อ่า ครับ ครับไม่ว่าจะเป็นกราฟเทคนิคไม่ว่าจะเป็นกลยุทธ์นะฮะหรือว่าพื้นฐานนะมันจะกรองให้เราหมดเลย
ใช่ ใช่ ใช่นะครับเพราะฉะนั้นมันจะกรองทั้งเรื่องของพื้นฐานด้วยแล้วก็จังหวะในการลงทุนด้วยนะพี่ครับ
นะครับ ถูกต้องถูกต้อง
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นสูตรแบบ Exclusive ให้กับ
อ่าลูกค้าเรา
ลูกค้าของเรานะครับ
ใช่ใช่ใช่
ถ้า ไม่ใช่ลูกค้าของเราเนี่ยเขาใช้สูตรนี้ไม่ได้
ไม่ได้
นะครับ ทีนี้สูตรที่เราจะเลือกครับเราเลื่อนกลับไปที่สูตรแรกเลยที่มีโลโก้ของกรุงศรีอยู่เนี่ย
อ่าเนี่ยฮะ ครับผม
นะครับกรุงศรีเรดาร์
เรดาร์
ชื่อเขาบอกแล้ว
ชื่อบอกอยู่แล้วกรุงศรีต้องเป็นลูกค้าเรา
เป็นเรดาร์ของเราเลย
<chuckles>
นะครับเราก็เลือกเข้าไป
ครับผม
เสร็จแล้วก็เลือกที่สูตรแรกเลยครับอันนี้อยากให้
อ่าครับผม
โฟกัสกันนะครับคือ แต่ละวันเนี่ยลองเข้าไปใช้งานแล้วก็เลือกในสูตรนี้ดู
อ่าครับผม
มันก็จะคัดกรองหุ้นที่มี sentiment ที่ดีนะตอนนั้น fundamental support อาจจะมี
อืม
catalyst อะไรบางอย่าง ในระยะเวลาอันใกล้ด้วยอะไรอย่างนี้ก็ลองเข้าไปดูนะครับ
ครับ อืม ครับผม
ทีนี้เรามากรองจากใน กรุงศรีเรดาร์เพิ่มเติมเราก็คลิกเข้าไปนะครับ โอเคมันก็จะโอ้โห
อ่าก็ออกมาเลยเป็นสองตัวนี้
จาก200กว่าตัวเนี่ยโฟกัสมาเลยเหลือแค่
สองตัวนี้นะเป็นตัวที่ทาง
2ตัวแล้ว นะครับ อืม
ฝ่ายวิเคราะห์นะฮะ
อืม
กำลังสนใจในหุ้น2ตัวนี้
ใช่
แล้วก็ 2ตัวนี้
อ่า อืม
มีเรื่องของตัวอัตราส่วนนะครับ Net Profit Margin
ครับ
รวมถึงตัว ROE ที่ดีกว่าอุตสาหกรรมเขาด้วย
อืม ใช่
นะก็เรียกว่ากองจนไม่รู้จะกองยังไงละ
กองมาแบบเน้นๆแล้วคือแบบโอ้โหไปทำการบ้านแค่2ตัวนี้แหละ
<laughs> ใช่ก็คือเหลือทำการบ้าน2ตัว
ใช่หรือบางคนอาจจะมีกลยุทธ์แบบเอาก็ซื้อ2ตัวหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ก็แล้วแต่ไปทำการบ้านกันต่อนะครับ
นั่นแล้วแต่ แต่ผมคิดว่า ผมแนะนำอยากให้ทำการบ้านมากกว่านะครับเพราะว่าเครื่องมือมันก็คือช่วยให้เราได้ตัวหุ้นที่น้อยลง
ใช่ ใช่
แต่การตัดสินใจซื้อขายมันต้องอยู่ที่นักลงทุน
ใช่ครับ
นะครับเพราะนั้นอันนั้นเราต้องทำการบ้านต่อนะครับ
ไปทำการบ้านต่อ ใช่ นะครับทีนี้เรามาเจาะทีละตัวเลยแล้วกันเดี๋ยวอาจารย์กัสจะแนะนำให้อย่าง
ครับผม
Triple I เนี่ยโอ้โหเราก็ เห็นเขาเรียกว่า story ในอนาคตเหมือนกันเนาะแล้วก็ภาพเทคนิคก็ค่อนข้างดูดี
ใช่ ครับ ครับ
เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูนะครับเราก็คลิกเข้าไปหรือกดเข้าไป
เดี๋ยวเราลองดู Triple I ครับผม
แล้วก็เลือกใน ตัว Technical Chart ตัวนี้มานะครับ
ครับผมก็ตัว Triple I จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าตัว story ของตัวพื้นฐานเนี่ยถือว่าดีมาก
ครับ
โอเคเลยนะครับก็คือเดี๋ยวเล่าพื้นฐานให้ฟังก่อน
เขาทำอะไรบ้างครับ
เขาเป็นโลจิสติกเนี่ยแหละฮะแต่ว่าพอบอกโลจิสติกเนี่ยทุกคนก็จะบอกเอ้าก็
โลจิสติก
ขนส่งทางเรือทางรถทางอากาศอะไรพวกนี้
อืมครับ
ถูกครับแต่ว่ามันถูกไม่หมด
อืม
ตัวเนี้ยส่วนใหญ่เขาจะเป็น
ครับ
Air Freight ก็ คือส่งขนส่งทางเครื่องบินง่ายๆนะคือเครื่องบิน
Air Freight ทางเครื่องบินอืม ครับ
นะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์พวกเคมีพวกเป็นสารอันตรายทางเคมี
อืม
2อันเนี้ยรวมกันรายได้เนี่ย 80%
อืม โอ้โฮสูงมาก
สูงมาก
เออ
ก็คือเขาเน้นที่2ตัวนี้เลยนะฮะซึ่งต้องบอกว่าตัวเคมีไม่ใช่บริษัทไหนจะมาขนส่งได้มันต้องมีใบ
ครับ อืม อืม ใบอนุญาต
ถูกต้องส่วนเฟรทเนี่ยมันก็แน่นอนแหละมันก็มีความแข่งขันมีอะไรกัน
อืม ครับ
นะฮะ
อืม
ทีนี้ ทำไมถึงมองว่าตัวนี้ถือว่าโอเคนะครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาถ้านักลงทุนได้ตามเนี่ยช่วงตอนโควิดเนี่ยตัวค่าระวางเรือคอนเทนเนอร์นะ
อืม โอ้โฮสูงมาก
มันวิ่งปู๊ดขึ้นมาอย่างนี้เลยนะฮะซึ่งตรงนั้นน่ะแน่นอนนะทุกบริษัทมันก็ได้ผลดีหมด
ใช่ใช่ครับ อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นไวโลจิสติก
อืม
SJWD
Leo Sonic อาครับ
โซ อะไรพวกเนี้ยมันได้หมด นะเพราะว่ามันมีเรื่องของตัวคอนเทนเนอร์กันหมด
อืม ใช่
นะแต่ว่าตัวนี้ได้น้อยหน่อยเพราะว่าคอนเทนเนอร์ไม่เยอะ
ครับ อืม เขาเน้น Air Freight ไง
เขาเฮิร์น air freight ช่วงนั้นจะไม่ค่อยดีด้วยเพราะว่าช่วงนั้น
เออครับ ครับ
สายการบินไม่ค่อยบินด้วยซ้ำ
ใช่อืม
นะครับ ทีนี้พอหลังจากหมดโควิดแน่นอนตอนนี้สนามบินเปิดกันทั่วโลกแหละ
ครับ
เพราะนั้นแน่นอนนะ air freight ตรงนี้มัน
อืม
ก็ตามมานะ
ใช่
อันนี้เป็นประเด็นนะครับเพราะนั้นเราจะเห็นได้ว่าตัวกำไรของเขาเนี่ยยังคงเติบโตได้แต่เพื่อนเขาเนี่ยที่ไปเน้นพวกคอนเทนเนอร์เนี่ย drop
อืม ครับ อืม อืม เออ เริ่ม slow down ลงเออ
ล งแบบชัดๆ
ใช่
แต่ตัวเนี้ยค่อยๆขึ้น
อืม
นะฮะเพราะนั้นตรงนี้เราถือว่า
อืม
ตัว earning ของเขาเนี่ยยังมีโมเมนตัมที่ดี
อืม
นะฮะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องของตัวลูกบริษัทลูกเขานะฮะชื่อ
อาเดี๋ยวจะ IPO ใช่ไหมพี่
เอนี่ชื่อน่ารักมากเลยนะครับ Asia Network
อืม อืม เอนิ
เอนี่นะฮะอันนั้นถ้าตาม
อา ครับ
schedule เนี่ยน่าจะ IPO ได้ในช่วง
อืม
Q4
อืม
นี่ก็เป็น catalyst ของเขา
ครับอืม
นะครับอันนี้พื้นฐานของทางโบรกเรานะฮะของกรุงศรีเนี่ยให้ไว้ประมาณ 14.80 บาท
อืม ครับ อาเรามี Research cover ด้วย
ถูกต้องครับ
อา
ลองถ้าสนใจลองเข้าไปอ่านเปิดอ่านได้นะส่วนกราฟเนี่ยชัดเจนนะมันเป็นภาพการกลับตัวแบบ
ใช่ อืม ครับ
invert head and shoulder
อืม
ล่าสุดก็เบรกเส้น200วันขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว
ใช่โอ้โฮเป็น
สวยงาม
เหมือนBig White ขึ้นมาเลยนะครับ
ต้องสวยงาม
อะอันนี้อย่างที่บอกเลยเป็น invert head and shoulder เนาะ
ครับ
ตรงนี้เป็นหัวอันนี้ไหล่นี่แล้วก็กำลังจะ
ครับ
เบรกขึ้นมาแล้ว
ครับอันนี้ก็ break high เดิมมาแล้วเบรกเส้น 200ด้วย
อืม อา ใช่
ถือว่าสัญญาณตอนนี้ดูดีมาก
โอ้ดูดีเลย
ดูดีมากนะฮะ
อา ยังไงก็ลองติดตามกันแล้วกันเผื่อจะตามรอยนำยงไปNYT
ลองติดตามดู
นี่อาจารย์กัสก็แหมก็ recommend ให้ perform กันไปแล้วนะครับ โอเคอันนี้คือตัวแรกนะครับก็คือตัว
ตัวแรก
Triple I นะครับก็ลองไปติดตามกันได้นะครับ
ครับผม ลองศึกษาเพิ่มเติมกันดูนะพี่
ศึกษาเพิ่มเติมไปอ่าน Research Paper เราก่อนที่จะลงทุนหรือจะเก็งกำไรอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ถูกต้องถูกต้อง ครับ ใช่
โอเคทีนี้อีกตัวครับ ITC อาหารสัตว์เลี้ยงนะครับ
ตัวนี้ชอบในส่วนของทางด้านตัว
เออ อืม
ยอดขายของเขาคือต้องบอกว่าช่วงก่อนหน้าเนี่ยทางฝั่งยุโรปเนี่ยเขา
ครับ อืม
ลดการสั่งออเดอร์ไปนะครับเนื่องจากว่าเขามีสต็อกที่สูงอยู่
ครับ
นะฮะแต่ตอนนี้มันเริ่มกลับมา
อืม
restock แล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็มันโชว์สอดคล้องกับตัวเลขส่งออกตัวอาหารหมาแมว
อืม ใช่
มันค่อยๆดีขึ้น3เดือนละติดกัน3เดือน
ครับ อืม
ประกอบกับช่วงนี้เนี่ยพอดี flow ต่างชาติที่มันไหลออกมันทำให้ตัวเงินบาทเราอ่อนค่า
อืม ใช่ โอ้ส่งออกได้ประโยชน์
ตัวเนี้ย เกือบ 100% ครับ
โอ้โฮ
ก็คือเรียกว่าเงินบาทอ่อนค่าเนี่ยตัวนี้รับเกือบเต็ม
เออ คือขายจำนวนเท่าเดิมแต่ได้รับเงินมากขึ้น
เงินบาทได้มากขึ้น
อืม ครับอืม
นะฮะเพราะนั้นก็เลยเป็นที่
อืม
ทำให้ทางด้านกลยุทธ์ของเราเนี่ยกลับมาสนใจในตัวนี้
อืม
นะครับ
ครับเพราะฉะนั้นก็เป็นstory หนึ่งสำหรับเกี่ยวกับกลุ่มส่งออกเรื่องค่าเงินด้วย
ใช่ใช่
นะครับโอเคแล้ว Technical ก็
ก็สวยนะครับเป็นลักษณะยก high ยก low ขึ้น
อืมนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่างที่เหมือนตัวเมื่อกี้เลยถ้าสนใจยังไงก็ลองศึกษาเพิ่มเติมก่อนได้เอออันนี้มันจะช่วยเราให้ประหยัดเวลาเนาะคัดกรองมาเหลือแค่2ตัวเลยเน้นๆนะครับสำหรับแบบ
ใช่ ใช่ครับ มันดีตรงที่ว่ามันมาเหมือนกับวันมันมา mix กับในส่วนของ research ของเราด้วย
อืม ใช่
ซึ่งของเราเนี่ยมันก็ทำการบ้านกันมาอยู่แล้วทุกคนแหละนะฮะพอมัน
อืมถูกครับ
mix เข้ามาคุณดีอ่ะ
อืม
ดีทั้ง ROE ดีทั้งตัว net profit margin
อืมครับ
มันประกอบกับในส่วนของตัว story research พอดีเลยมันก็จะทำให้มีโมเมนตัมของการเข้าซื้อหรือการเก็งกำไรในช่วงนั้นเนี่ยที่ถูก
อืม ใช่ อืม
timing มากขึ้น
ใช่พูดง่ายคือแบบภาษาชาวบ้านครับพี่เน้นๆเลยเอ
<laughs>
อเน้นๆเลยเพียงแต่เราเอาไปทำการบ้านต่ออีกสักหน่อยเท่านั้นเอง
อีกนิดนึงนะฮะ
แล้วก็ลองไปพิจารณาเรื่องของการ ลงทุนกันได้
ครับ
นะครับแล้วก็แน่นอน ถ้า แอปพลิเคชันที่มีประโยชน์อย่างนี้จะใช้งานไม่ได้ถ้าท่านยังไม่ได้เปิดบัญชีกับหลักทรัพย์กรุงศรี
ถูกต้องครับผมฟังกันมาตั้งนานโอ้โหอันนู้นก็ดีอันนี้ก็ดีแต่ถ้าไม่เป็นลูกค้าเราอดใช้นะฮะ
เออ นะครับ เออนะครับ อดใช้เพราะนั้นก็เชิญชวนนะครับเรียนเชิญกันมาเปิดบัญชีกับหลักทรัพย์กรุงศรีง่ายๆครับก็คลิกลิงก์ด้านล่างหรือสแกนตามหน้าจอนะครับหรือ
<laughs> ครับ
search Google ก็ได้ง่ายๆเปิดบัญชีกับหลักทรัพย์กรุงศรีนะครับโอเคแล้วก็อย่าลืม
ครับ ใช่
กดไลค์กดแชร์ให้กับรายการเราเยอะๆด้วยนะครับโอเคก็วันนี้คงเป็นเนื้อหาสาระทั้งหมดนะครับแล้วยังไง
ประมาณนี้นะฮะ
ประมาณนี้นะครับแล้วก็สัปดาห์หน้าเนี่ยจะมี คอนเทนต์อะไรนะครับแต่รับรองมีประโยชน์แน่นอนก็มาติดตามกันได้นะครับวันนี้
ครับ
เช่นเดิมครับผมกับพี่กัสก็ขอตัวกันไปก่อนนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขในการลงทุนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ